สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เอ๊ะ ยังไงเพื่อไทยแย้มรายชื่อแคนดิเดตนายกคนใหม่ รอบนี้พร้อมสู้ จะปังหรือไม่เพื่อไทยแย้มรายชื่อแคนดิเดตนายกคนใหม่ ด้านเลขาพรรคเผยอีก ถูกใจใช้คำนี้ได้เลย ท่านจะพอใจ เมื่อเวลา 14:20 น. 30 สิงหาคม 64 ที่พรรคเพื่อไทย คุณประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย และนางสาวอรุณีกาศยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทย ร่วมกันแถลงข่าว โดยคุณประเสริฐกล่าวว่า เชื่อว่าหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงตัวนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ขอเรียนว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคเพื่อไทยมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว ถ้าเปิดชื่อออกมา จะเป็นชื่อที่ถูกใจและพอใจ ของคนทั้งประเทศ เรียกว่าคนนี้ใช่เลย ทั้งนี้ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีพรรคสาขา ไม่มีแตกแบงค์ย่อย ไม่มีท่อน้ำเลี้ยง และไม่มีการ ไปสนับสนุนใคร มีแต่เพื่อนเก่าที่เคยอยู่ด้วยกันมาเท่านั้น โดยพรรคเพื่อไทย จะส่งสสครบทุกเขต ยืนยันอีกครั้งว่าพรรคไม่มีสาขา หรือพรรคที่จะแตกแบงค์ย่อย ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมสู้เต็มที่ เมื่อถามถึง คุณสมบัติแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย คุณประเสริฐกล่าวว่าถูกใจใช้คำนี้ได้เลย ท่านจะพอใจ ด้านนางสาวอรุณีกาศยานนท์โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า เนื่องจากประเทศมีวิกฤตครั้งใหญ่ การเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคือการสร้างความมั่นใจ ดังนั้นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยจะเป็นคนที่เหมาะสมมีความรู้ความสามารถในการพาประเทศฝ่าพ้นวิกฤต ในครั้งนี้ ความคืบหน้าล่าสุด ณัฐวุฒิประกาศนัดหมายใหญ่ 2 กันยายน แยกอโศก ลั่น นี่คือโอกาสดีที่สุด ในการไล่ประยุทธ์ ณัฐวุฒิประกาศนัดหมายใหญ่ 2 กันยายนแยกอโศก เมื่อ 30 สิงหาคม คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ แนวร่วมเครือข่ายไล่ประยุทธ์ อหต.โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่า ขาม็อบขอเอา เกินคาดพี่น้องออกมาล้นหลามหัวขบวนแยกแครายท้ายแถว เลยแยกวังหิน ภาพรถเต็มทุกช่องจราจร การแสดงสัญลักษณ์ทั้งในขบวนและกองเชียร์สองข้างทางทรงพลัง ประทับใจอีกเรื่องคือการช่วยกันดูแลความเรียบร้อย ขอบคุณทุกกลุ่มที่ร่วมขบวน น้องๆอาสาสมัครผู้ทุ่มเทสุดกำลัง และรถทุกคันซึ่งเข้าใจแนวทางเป้าหมายของกิจกรรม แม้หนาแน่นแต่การเปิดทางให้รถพยาบาลและรถสัญจรร่วมทางก็ทำได้ ไม่มีกระทบกระทั่ง หากชาวคาร์ม็อบและประชาชนทั่วไปไม่ได้รับความสะดวกบ้างขออภัยไว้ณตรงนี้ เราประกาศนัดหมายใหญ่ ตั้งแต่ 2 กันยายนและจะมีการพัฒนาการต่อเนื่อง ตามสถานการณ์วัดกันในช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจ ว่าสสทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลจะเลือกประชาชนหรือแบกประยุทธ์บนความตายความเสียหายของประชาชน ขอพลังพี่น้อง ร่วมแรงร่วมใจกันอีกยกนี่คือช่วงเวลาสุกงอมที่สุดตั้งแต่ประยุทธ์ยึดอำนาจหากปล่อยผ่าน อาจต้องจมอยู่กับนายก ไร้ความสามารถคนนี้อีกอย่างน้อย 5 ปี การชุมนุมทั้งรูปแบบสถานที่ คำนึงถึงความสะดวกปลอดภัยของประชาชนเป็นเรื่องแรก ข้อเรียกร้องเป็นไปตามหลัก การและกติกาเปิดพื้นที่ให้ทุกคนทุกกลุ่มมีส่วนร่วม นี่ไม่ใช่การต่อสู้ที่ผมหรือบก.ลายจุดเป็นผู้นำ แต่ ผมอาสา เป็นคนทำงาน ให้ พลังฝ่ายประชาธิปไตย เคียงข้างกันในสนาม ยอมรับว่าเห็นใจห่วงใยน้องๆ สามเหลี่ยมดินแดงด้วยความปรารถนาดีอยากให้มีการสรุปและถอดบทเรียนจากสิ่งที่ผ่านมา ผมเชื่อว่ารัฐ ต้องการภาพที่เป็นอยู่ขณะนี้ ต้อง ระวังการสร้างสถานการณ์เพื่ออ้างความชอบธรรม ในการใช้กำลังทั้งที่ดินแดงหรืออาจขยาย ไปจุดอื่นอย่างที่เคยทำมาหลายครั้งในอดีต แม้สถานการณ์ดังกล่าวทำให้โจทย์การจัดชุมนุมซับซ้อนมากขึ้นแต่เราจะเดินหน้าต่อไป ผมจะพยายามอย่างที่สุด ให้ทุกอย่างและทุกวันผ่านไปด้วยดี ด้วยความเชื่อมั่นว่าพี่น้องที่ออกมาสู้ด้วยกันจะเข้าใจ ช่วยกันรักษาแนวทางเพื่อขยายพื้นที่การต่อสู้ ให้คนอีกมากมายเข้ามาร่วมได้ เราไม่บุกรุกสถานที่ไม่ลุยไม่บวกไม่ปะทะ ไม่เผชิญหน้ากองกำลังรัฐ แต่จะยืนหยัดกลางมหานคร ส่งเสียงขับไล่ประยุทธ์ท้าทายสำนัก ผู้แทนราษฎรหัวใจความสำเร็จ คือพลังประชาชน ผมไม่เชื่อคำประกาศว่าสิ้นปีคนไทยจะมีวัคซีนกว่า 100 ล้านโดสแต่ผมเชื่อว่าการบริหารล้มเหลวของนายกคนนี้จะมีคนไทยตายเกิน 20,000 ชีวิต 2 กันยายนพบกันที่แยกอโศกตั้งแต่ 4 โมงเย็นให้มันจบที่รุ่นมัน #ไล่ประยุทธ์ ความคืบหน้าล่าสุดขอ 2 สัปดาห์บก.ลายจุดยกระดับม็อบ ลั่นจะไล่ประยุทธ์จนไม่มีที่ซุกหัวนอนบก.ลายจุดลั่นจะไล่ประยุทธ์จนไม่มีที่ซุกหัวนอนจะขยี้จนไม่อยากจะอยู่ประเทศนี้ขอ2 สัปดาห์วอนมวลชนออกมาช่วยกัน เมื่อเวลา 13:30 น.ที่แยกเกษตรถนนเกษตรนวมินทร์ใกล้ทางลงอุโมงค์เกษตรคุณณัฐวุฒิใสเกื้อแกนนำเครือข่ายไล่ประยุทธ์หรืออหต.พร้อมด้วยนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุด นัดจัดกิจกรรมคาร์ม็อบคอเอาท์ในเวลา 14 นาฬิกาโดยมีระยะทางไกลรวม 50 กิโลเมตร เชื่อมต่อกรุงเทพมหานครปริมณฑลในพื้นที่ 3 จังหวัด โดยการชุมนุมในครั้งนี้มีหลายกลุ่มที่ให้ความสนใจเข้าร่วมเช่นกลุ่มทะลุฟ้ากลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกลุ่มทะลุแก๊สขณะนี้ผู้ชุมนุมจำนวนมากทยอยนำรถยนต์และรถจักรยานยนต์มาจอดริมฟุตบาทเพื่อรอตั้งขบวนโดยใช้พื้นที่2เลนซ้ายเหลือถนน2เลนขวาสุดให้การจราจรยังคงเคลื่อนต่อไปได้ ต่อมาเวลา 15:15 น.หัวขบวนเคลื่อนมาถึง หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร กำลังมุ่งหน้าสู่แยกแคราย ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก ทั้งการแต่งรถและการแต่งตัวของผู้ชุมนุมที่สดใส มีการบีบแตรเสียงดังไปตลอด และเปิดไฟกระพริบ เป็นสัญญาณการเข้าร่วมชุมนุม มีการชูป้ายสื่อสารถึงการบริหารจัดการของรัฐบาล และมีผู้เข้าร่วมชุมนุมหลากหลายกลุ่ม ทั้งกลุ่ม LGBTQ+ กลุ่มรถหกล้อ รวมถึงประชาชนที่ยืนอยู่บนฟุตบาท ก็ได้โบกมือและชู 3 นิ้วให้กำลังใจด้วยเช่นกัน เวลา 15:50 น.ขบวนคาร์ม็อบ ข้ามสะพานพระนั่งเกล้าแล้ว อยู่ที่ถนนรัตนาธิเบศร์ หัวขบวนเลยบิ๊กซีบางกระสอ โดยใช้ช่องการจราจรเต็มทุกช่องทาง ขณะที่ท้ายขบวนยาวไกลสุดลูกหูลูกตา เมื่อถึงหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ คุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือปก.ลายจุดได้มายืนปรบมือให้กับขบวนคาร์ม็อบด้วย คุณสมบัติกล่าวว่า ขบวนคาร์ม็อบครั้งนี้ใหญ่มาก ซึ่งการเคลื่อนไหวหลังจากนี้จะมีการเปลี่ยนรูปแบบเพื่อยกระดับการไล่พลเอกประยุทธ์ ตนขอเวลาประชาชน2 สัปดาห์ให้ช่วยกันออกมาไล่ ตนจะไล่พลเอกประยุทธ์จนไม่มีที่ซุกหัวนอน จะขยี้จนไม่อยากจะอยู่ประเทศนี้